สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับทางตัวเกมได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ ไอเทมที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือ คืออะไรคืออะไรทุกคนรู้ไหมนั่นคือรองเท้า เขา รองเท้าแลนโลนั่นเอง หรือที่เรียกว่ารองเท้าโรดอกนะจ๊ะนั่นเอง โดยเอฟเฟกต์ของมันก็คือ อ่ามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อตกเมืองของตัวเองเนี่ยมีโอกาส อ่าเหาะเหินเนาะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงไหนก็ได้ ความสามารถเหมือนอารมณ์เหมือนอ่าทุสวนกุยง เอื้อย ลูลูเบล อะไรพวกนั้น แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโลสูงสุด สอง ขั้นเลยนะจ๊ะ อืม เป็นไอเทมที่ดีมาก ควรมีบอกเลยว่าควรมี ไอเทมชิ้นนี้น่าจะเป็นไอเทมประจำเดือนของเดือนนี้ด้วยแหละ แต่ในความเห็นส่วนตัวนะ เราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีรองเท้าโล่อยู่แล้วอะ เอออาจจะยังไม่ต้องหาก็ได้ถ้าเกิดว่าตัวละครยังไม่ครบเนาะ เพราะว่ารองเท้าโล่ดรอปเนี่ย เอามาเล่นตัวที่แน่ๆแหละ ที่ว่าเล่นแล้วแบบใช้ได้ดีอะคือดัก เอ้ยไม่ใช่ดักมีเมียน สวีทมีเมียนเนาะ เป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะ combo กับจี้นี้มากๆ และยังไม่พอนะ เกมได้ทำการอัปเดตลูกเต๋าใหม่มาด้วยจ้า ลูกเต๋าใหม่ ลูกเต๋าใหม่อยู่ไหน อยู่ไหน ต้องเข้าไปดูหน้าไหน ดูหน้านี้หรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง คือลูกเต๋า monster นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมมาซื้อกันได้ด้วยเนาะ แล้วก็มันจะได้แพ็คไหม ใช่สิ มันต้องได้แพ็คอยู่แล้ว แล้วก็ได้ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ได้คุกกี้เพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ลูกเต๋าหยดน้ำค้างเนี่ย อ่า คุกกี้น่าจะลดลงไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อลูกเต๋าเลยนะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ ก็กดไปเลยจ้า ป้าม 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 มันอยู่ไหน อยู่นี่ ลูกเต๋า monster อัพไปเลยจ้า ปึ๊บ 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 เรียบร้อย เต็มแล้ว อ่ะ แล้วเราคิดว่ามันน่าจะได้แพ็คแล้วแหละ อืม ได้แพ็คนะ ได้แพ็ค เออ อย่าเพิ่งไปสนใจแพ็คเลยดีกว่า เราไปดูกันที่วิธีการตามหาของกันดีกว่า เออ เราไม่ได้จะมารีวิวลูกเต๋าเนาะ เออ อย่าผิดประเด็น รองเท้าโร่ดรอปใช่ไหมเรียกอย่างนั้นถูกต้องแล้ว รองเท้าโร่ดรอปนะจ๊ะ อ่า เราจะต้องทำการตามหาสิ่งที่เรียกว่าเครื่องกำเนิดโล่ S สี่อันเพื่อมาแลกเป็นรองเท้าโล่ดรอป S ธรรมดาเนาะ ไม่มี S บวกนะ อันนี้เราต้องไปรวมเองนะจ๊ะ เออ โดยวิธีการตามหาก็คือ หา รองเท้าฝึกหัด A บวก แล้วก็ คริสตัล A อย่างละไม่เท่ากัน โดยรองเท้า A เนี่ยใช้ทั้งหมด สอง อัน เออ แล้วก็คริสตัลเนี่ยใช้ทั้งหมด สาม อัน ถ้าเกิดว่ารวมๆกันแล้วเท่าไหร่ เอ่อ คิดไม่ออก ทุกคนไปคำนวณกันเองนะจ๊ะ ตกเลข <laughs> เออ ก็เอามาแลกเป็นเครื่องกำเนิดโล่ แล้วก็ไปแลกรองเท้าโล่ดรอปมาใช้กันได้เลย แล้วก็ถ้า มีอะไรนะ รองเท้าโล่ดรอปแล้วเนี่ย ไม่ใช่รองเท้าโล่ดรอปสิ ถ้าเรามีเครื่องกำเนิดโล่แล้วเนี่ย เราสามารถนำมาแลกแปดที่เครื่องรางสุดฮิตได้เลยนะ ก็คือสะสมทุกหนึ่งอันก็คือได้ทั้งหมดสี่ครั้งโดยของที่จะได้ก็มีรองเท้าโล่ drop ว้าว หมวกช้างเนาะ แหวนป้องกันเบ็ดเสร็จ แม่เหล็กกักขัง หมวกเกี้ยว รถตำรวจ เรือผี แมวจอมก๊อปปี้ อืม ก็รถตำรวจกักขังกับแมวจอมก๊อปปี้แหละที่จะได้แน่ๆ เออนะ ถ้าได้เรือผีมาก็ดีนะ เอามาทำคอนเทนต์ใหม่ๆได้อีกเยอะเลย ต่อไป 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 เราไปดูอัตราการ drop กันดีกว่านะจ๊ะทุกคน อัตราการ drop อัตราการ drop อัตราการ drop อ่ารองเท้าฝึกหัด A บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คริสตัลอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องกำเนิดโล่ H อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คอะไรทุกอย่างก็คล้ายๆกันเนาะ อืม เราคิดว่า A บวกออกยาก อ่า เพื่อเป็นการทดสอบว่าออกยากไม่ยาก เรามาลองสุ่มจากของดองกันก่อนดีกว่า เผื่อออกไง จะได้ประหยัดของไปเลย ปื๊บ ไม่ออก ไม่เป็นไรเรามีของดองเยอะ ปื๊บ ไม่ออก อ้าว เสียงมาช้ากว่า เสียงมาช้ากว่าไอ้นี่อีก อ่า อ่า อันนี้เดี๋ยวกัน อันนี้ดูอันนี้สิ ออกไหม ป้าบ ไม่ออก วู้ ก็ยากอยู่นะ ใครที่เพชรน้อยกว่า ห้าพัน อ่ะ เอ้ย นี่ คริสตัล A ออกแล้ว แต่ A ออกแล้วยังไง เพราะว่าสิ่งที่ออกยากน่าจะเป็น A บวก อืม คิดว่าคนที่มีเพชรต่ำกว่าเท่าไหร่นะ ต่ำกว่า ห้าพัน อ่ะ ไม่แนะนำให้หานะ แนะนำให้ข้าม เพราะว่าถ้าเรามีรองเท้าโล่อยู่แล้วอะ แนะนำให้ข้ามดีกว่า นี่นี่นี่ไง อันนี้เป็นของรางวัลจากการอัพลูกเต๋า monster นะ มาดูว่าจะได้อะไรกัน ป้าบ ได้แล้วคริสตัล A มาแล้วเห็นไหม คริสตัล A ออกง่าย ส่วน A บวกออกยาก เออ แต่ยังไงก็สุ่มแน่ๆแหละ ไอเทมชิ้นนี้ เดี๋ยวก็จะมีคลิปสุ่มออกมาก็อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ด้วยนะครับ นี่ไง ไอ้นี่มาขายแล้ว รองเท้าลึกลับ ไม่ใช่รองเท้าลึกลับ ร้านค้าลึกลับมาขายแล้วก็ เอ่อ สองร้อยสี่สิบเก้า แพงอะ การันตีแน่ๆหนึ่งอันอะ ไม่เอาอะ เก็บไว้ เก็บเพชรไว้ดีกว่าเนาะ อืม ตามนั้นแหละเนาะ ก็สำหรับวันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะ เอ่อ ส่วนคลิปการสุ่มนั้นจะตามมาในเร็วๆนี้นะ อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะจ๊ะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ